เปิดประตูห้องมานะ ไป นี่ใช่ ยายพาเดินดู เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ชิ ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมง 20 แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ยายมุ่งหน้าไปทางอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวถ้าเห็นโรงแรมข้างหน้าก็จะพักก่อนนะ ไม่มีแถวไหน ตอนนี้อยู่อุดร มีไวไฟเปล่าเนาะ ถ้ายายไปห้องพักไหนจะได้ถาม FC ว่าระหว่างทางที่ยายกลับไป มีที่ท่องเที่ยวแถวไหน หรือว่าจะกลับบ้านเลยยังไม่รู้ ลองพี่หมื่นเหนื่อยแล้วมั้งนี่ <laughs> มาทั้งวันนะ วันนี้เดินทางทั้งวันเนาะ เดี๋ยวไปหาที่พักก่อน ดูแถวมีแต่ถนนใหม่เยอะแยะเลย นี่นะคะเพื่อนๆ อยู่ก่อนจะถึงอุดรธานีโรงแรม โรงแรมนี้แพงกว่าเพื่อน <laughs> 700 ห้องใหญ่มาก 700 บาทนะคะ ไม่มีอาหารเช้า โอ้ นี่ตู้เสื้อผ้า <laughs> ตอนแรกดูตอนเข้ามาเขาให้จอดข้างหลัง ยาย โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่พอมา โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย นี่ บ้านหลังใหม่ แพง ดูแบบ โน่นสระว่ายน้ำ นู่น อ๋อ มันเป็นสวนน้ำ ถ่ายให้ดูนะ อ๋อ Ich verstehe เหรอ Für Kinderspiel, für gerutscht dort, dort, dort.
Ja, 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 ja. Leute,
ไม่น่าล่ะ มันถึงแพง แต่มันอยู่แบบไม่ใช่ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ว่าข้างหน้าสวยมาก มีร้านกาแฟ มีอะไร เดี๋ยวยายจะพาไปดู ดูดิเพื่อนๆ นี่ แบบแต่ก็ไม่มีคนเลย เงียบสนิทเลยเพื่อนๆ เขาขับรถเลี้ยวมาไปจอดข้างหลัง ยายยัง โอ้ย ทำไม เอ๊ะ ทำไมค่าห้องมันแพงจัง แต่ดูดิ คนไม่มีเลยเพื่อนๆ ดูห้องเยอะแยะเลย นี่ยายอยู่ชั้นล่าง ไม่รู้ ไม่รู้อีกสามชั้นขึ้นไปข้างบนอีก ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เงียบมาก ดูสระว่ายน้ำ <laughs> โน่นมันมีตรง อ๋อ มันมีพวกนี้ละมั้ง มันถึงเลยแพงหน่อยเนี่ย เดี๋ยวยายไปถ่ายให้ดูข้างหน้าหน่อยนะ ดูเพื่อนข้างหลัง มียายคนเดียว <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนพักอยู่หรือเปล่านะ ยายก็ไม่รู้นะ อันนี้ข้างหลังเนาะ ดู ข้างหลัง นี่ โอ้ย แต่โอ้ย ใหญ่มาก โรงแรมอะไรไม่รู้ ยายจำไม่ได้เนี่ย ต้องไปดูข้างใน ยายผ่านมาเจอ อันนี้มันก็คืออะไรก็ไม่รู้ ดูดิเพื่อนๆ โอ้ย สะดุด มันก็อันเดียวกันเลย มันเป็นบ้านเป็นหลัง เฮ้ย โรงแรมเหมือนกันนะเนี่ย ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 นี่เนาะ ดู บ้านนับดาวแต่เจ้าของเดียวกันนั่นแหละเพื่อนๆชื่อบ้านนับดาว โอ้อันนี้มันเป็นที่ของเด็กเล่นนะมั้งนี่ เห็นไหมนายยายเข้าไปทางนี้ก่อน นี่ไงยายอยู่ตรงนี้ ห้องละ700มาเที่ยวเพิ่งเจอห้องนี้นะแพงสุด <laughs> วันนี้ ห้ามนำอาหารภายนอกห้ามนำสัตว์เลี้ยงห้ามนำเครื่องดื่ม นี่นะคะ ยายถ่ายให้ดู นี่เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าให้ดูข้างหน้าก็มี เขาเรียกอะไรนะ ร้านกาแฟ นู่นพี่หมื่นฮัลโหล <laughs> นู่นแฟนยาย เนาะ <laughs> ยายขับรถไปจอดข้างหลังเห็นแล้วโอ้โห ว่าทำไมมันแพงจัง <laughs> ไปเห็นข้างหลังเมื่อกี้นะแต่พอเปิดประตูห้องมาว้าวเลยเพื่อนๆเปิดประตูห้องมานะ ไปนี่ใช่ยายพาเดินดู เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ชิ สวยมากเลยเนาะเพื่อนๆเอาอันนี้ เขาเพิ่งล้างหรือว่าไงเห็นน้ำอ๋อแสดงว่าเขาเพิ่งล้าง นี่ ดูดิ เห็นน้ำอยู่เปียกๆเขาเพิ่งถ่ายน้ำออกหรือว่าเขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ยายก็ไม่รู้นะ ห้ามสไลเดอร์อะไรไม่รู้ แสดงว่าเปิดแค่เสาร์อาทิตย์หรือเปล่ายายก็ไม่รู้นะมันแวะผ่านมาพอดีเลย ว้าวโชคดีจัง นี่นะคะเพื่อนๆ เยอะมากใหญ่ไปทางนู้นทางนู้นกาแฟอะไรอยู่ข้างหน้านู่นถนนอยู่ข้างหน้า เนาะ อุ้ย นี่ ดู <laughs> ไปเจอได้ไงยายเจอป้ายก็เลย แวะมาดูว่าอย่างเงี้ย เอาไว้เขาน่าจะเปิดเสาร์อาทิตย์แน่เลยสำหรับเด็กนะเนี่ย ไป นี่ไงผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานของท่านด้วยขอบคุณค่ะเขาเขียนนี่ แสดงว่าเปิดเสาร์อาทิตย์ ให้เด็กมาเล่น ชื่อโรงแรมอะไรยายก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ อันนี้สำหรับเด็กอันนู้นสำหรับผู้ใหญ่ ลงทุนเยอะแยะเลยนะ แต่มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะ มันก็เลยแบบ <coughs> เงียบเพื่อนๆ แต่ว่าโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากเลยอะ ดูดิ ไอ้นั่นสงสัยเขาเช่าพักเป็นอาทิตย์เป็นอะไรมั้ง ไอ้ที่บ้านนับดาวนั่นน่ะ เนาะ บางคนมาพักสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ ไป เนี่ยที่ยายบอก ใหญ่ ก็โชคดีไป ได้ถ่ายให้ FC ดู โชคดีไป นี่ตรงที่อาบน้ำ ฝักบัว เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำ คล้ายๆโรงแรมในที่ท่องเที่ยวเลยในเมืองเลย แต่ที่ลาวโรงแรมมันไม่มีที่ดินมันจำกัดเนาะ ที่ลาวที่ยายไปเนาะ เห็นไหม แต่ละหลังแต่ละตรงหลวงพระบางอะเนาะ โรงแรมเล็กๆ เล็กๆ มัน <coughs> สถานที่ท่องเที่ยวแต่ที่มันน้อยอะเนาะ <coughs> ไป เมื่อยแล้ว ยายขอไปพักผ่อนกินข้าว ไม่รู้จะกินข้าวดีนะ ยายแวะเซเว่น ยายซื้อกับข้าวมา พี่เหมือนกินขนมปัง ดูแผนที่พรุ่งนี้จะไปต่อทางไหน <laughs> หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เห็นข้างหลังยายก็บอกว่าขับรถมาตรงนี้เนาะ เขาไม่ได้มาบอกโรงแรม บอกขอดูห้อง เขาให้ดูรูป มันใหญ่เนาะ เขาขี้เกียจเดินมามั้ง เขาก็เลยบอก เออ ขับรถไปตรงนี้นะ จอดตรงนี้นะ เออ พอมาเห็นตรงที่จอดรถ โอ้โห นี่ไง ข้างหลังจะเป็นอย่างเงี้ย ข้างหลัง แต่เขามีกำแพง มีลวดหนาม มีอะไรนะ มันข้างล่างน่าจะเตี้ย นี่น่าจะถมดิน <coughs> คนขึ้นมาไม่ได้หรอก มีลวดหนาม แล้วก็น่าจะด้านโน้นเตี้ยเนี่ย ด้านนี้น่าจะถมดินนะ มองรู้เลยว่าด้านหลังมันเตี้ยเนาะ นี่ดูดิ <laughs> พอมาจอดรถ เฮ้ย แต่พอขึ้นไปเปิดประตู ว้าวเลยเพื่อนๆ เนาะ เปิดประตูมาว้าวเลย โอ้ย นี่ดูดิ หวยออกเลยวันนี้ ยายบอกหวย 1212 ผลสุดท้าย 101 นะเนี่ย ศูนย์มันนะ เหลือ 11 เว้ย เสียดาย นี่ไง บอก 1212 ออก 11 ซะงั้น ว้าวเลย เห็นไหมเพื่อนๆ มีทุกอย่างเนาะ ไป ยายขอกินข้าวก่อน โอ้ย มีไดร์เป่าผม เป่าผมอะไรให้เรียบร้อย โอ้ย สุดยอด <laughs> สุดยอด บ๊ายบาย <laughs> หิวข้าวแล้ว ขอกินข้าวก่อน วันนี้พักตรงนี้นะคะ ก่อนจะถึงอุดรธานี ดูก่อนจะไปไหนต่อ